โอ้ย นึกว่ากระเทยเพิ่งโดนข่มขืน นี่ รู้ตัวไหมคะว่าเธอไม่มีวิกแล้วไม่รอดอ่ะ แล้วก็มั่นหน้ามั่นโหนกจะถอดเนาะ
กับผมฮ้อนอ่ะ ผมไม่เคยใส่อย่างแบบนี้ ผมถูกบังคับมา
ผมฮ้อน ผมถูกบังคับ ทำไมไม่พูดขาล่ะใช้คำว่าฉันใช้คำว่าคะขาสิคะโอ้ยตายตายตายมาพูดแบบนี้ก็โดนหักคะแนนตายหรอกนะคะเนี่ย
ผมบ่ถนัดเว้าครับ
ฉันเข้าใจ คนอย่างเราเราเนี่ยนะก็ไม่ถนัดว่าวทั้งนั้นแหละฉันก็ไม่ถนัดว่าวฉันเนี่ยไม่เคยว่าวเลยนะมันบางทีมันติดลุ่งติดเล็บอะแต่เธอเนี่ยก็เคยว่าวมาบ้างใช่ไหมล่ะ
เคยครับ
หรอ เลิศหนอใครสอนเธอว่าวอ่ะฉันไม่รู้จักเลยอ่ะ
เว้าผู้เดียวครับ
ว่าวผู้เดียว ฉันนึกว่าพ่อเธอสอนว่าวนะเนี่ย
บ่ได้สอนครับ
หรอเธอว่าวเป็นแต่กี่ขวบอ่ะ
ปหนึ่งครับ
ว้าย ว่าวเป็นแต่ปหนึ่งไว้มันมันน้อยนึงนะ แล้วจะ
บ่แม่นจั่งซั้นครับ
เรา ฮะ
การเว้านี่คือใส่ปากครับ
ว้าย ว่าวใส่ปากเธอฉันไม่เคยเจอใครขนาดนี้เลยนะ <laughs> หรอ
มันบ่แม่นครับ
เลิศเนาะ
เว้าภาษาอีสานนี่คือการพูดครับ
อ๋อการพูดอ๋อ อ๋อคนอีสาน